เปิดภาพพิธาควงลูกสาวกินชาบูแต่คนหลุดโฟกัสที่เสื้อ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลโพสต์รูปผ่านอินสตาแกรมรับประทานชาบูกับน้องพิพิม ลูกสาวโดยแคปชั่นใต้ภาพความสุขนี้ว่า Date with Dad ชาบูชาบู Thursday ในขณะที่ชาวเน็ตต่างก็แสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะคอมเมนต์ถึงเสื้อที่นายพิธาสวมในรูปว่าสวยมาก สำหรับเสื้อที่นายพิธาใส่เป็นเสื้อของวงพาราด็อกที่สกรีนเนื้อท่อนฮุกของเพลงฤดูร้อน เพลงดังของวง ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย ซึ่งนอกจากเสื้อที่เขียนเนื้อเพลงแล้ว ยังมีเสื้อที่เขียนว่าฤดูร้อนนำมาขายอีกด้วย